สวัสดีครับ จากร้านราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับรีวิวรถบรรทุก อเนกประสงค์นะครับ นะฮะอันนี้ลูกค้าก็สั่งจอง pre-order จากญี่ปุ่นนะครับคันนี้ก็เดิมๆนะครับ สีเดิมๆมีตำหนิก็คือแค่กระบะตรงนี้ผุแล้วก็ทำการแก้ไขให้แล้วนะครับ ส่วนโดยรวมคันนี้ก็อยู่ประมาณ 95% นะครับคันนี้นะครับแบรนด์ถ้าอ่านไม่ผิดก็จะเป็น Sun Tail Light นะครับก็คือ 4WD นะครับขับ 2 ขับ 4ส่วนตรงนี้นะครับระบบตรงนี้ก็จะเป็นขับ 2 ขับ 4นะฮะรุ่นของเขาก็จะเป็น ELS 670 นะครับ ตรงนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่าการเปลี่ยนเกียร์เราจะต้องหยุดรถแต่รุ่นใหม่ไม่ต้องนะครับ ตรงนี้เป็นตัวเหยียบลูกเตะเพื่อปล่อยลูกเตะเพื่อจะใส่เกียร์ก็คือไม่ต้องหยุดรถใส่เกียร์ส่วนตรงนี้ก็เป็นเบรกเท้า ตรงนี้เป็นเบรกมือ นี่เบรกมือแล้วก็ตรงนี้เป็น ลูกเตะมือนะครับ แฮนด์ก็ปรับได้นะครับนี่นะครับ เดินตามหรือนั่งขับนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับก็จะมี3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยนะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทกุญแจนะครับ นี่นะครับเป็นเครื่องมิซู OHV GM 181นะครับประมาณ6แรงเพลาทดนะครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับเดิมๆนี่นะครับ ระบบสายไฟยังใหม่อยู่นะครับ ยางนะครับยางก็ใหม่นะครับยางดอกสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ยางหลังก็เป็นยางใหญ่นะครับก็คือลุยที่แฉะดินไม่ติดในร่องนะครับยางนี่ครับสเปคยางเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับยางหน้า 4.0-8 ยางหลังเป็น 19/80 นะครับ กระบะ ก็เปิดได้3ด้านนะครับตรงนี้ที่เราทำปะผุตรงนั้นให้ลูกค้านะครับแล้วก็ทาสีกันสนิมให้นะครับลูกค้าบอกว่าทาได้เลยครับกระบะเปิดได้3ด้านนะครับ เปิดท้าย เนี่ยเปิดท้ายแล้วก็เอาโค้ซองคล้องนะครับ นี่นะครับทุกของนะฝั่งนี้ก็เปิดก็ปลดตรงนี้นะครับก็แบะออกไปนะครับเปิดได้3ด้านนะครับ นี่เราก็ลองดูนะครับ แฮนด์ตรงนี้มันจะก็แก๊กนะครับปกตินะครับ ไฟติดปกตินะครับเห็นไหมฮะไฟติด สตาร์ทกุญแจนะครับ นิ่มๆนะครับ ตรงนี้ก่อนเราจะออกรถนะครับแล้วก็ปลดเบรกมือ อันนี้เบรกเท้านะครับอันนี้เบรกมือมันจะสัมพันธ์กันอันนี้ลูกเตะมือ รถยังไม่วิ่งเราจะใส่เกียร์นะครับ ใส่เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งครับลองดูนะครับ อันนี้เราขับ2อยู่นะครับ ขับ2ติดใช่ไหมครับ ไปไม่ได้นะครับติดแต่ขับ4ครับ ลองกดขับสองดูครับ ถ้าท้ายหนักก็ไปได้ครับ นี่ขับสองนะครับ ถอยหลังนะครับ เดินหน้าครับ คือวิ่งอย่างนี้ต้องประมาณเกียร์หนึ่งนะครับ แต่ถ้าหลังถนนได้เกียร์สามเกียร์สองเกียร์สามเลยครับ ไม่ไปนะครับ ขับสี่ครับนะฮะ นี่ครับถอยหลังครับ บรรทุกได้500โลนะครับ ขั้นต่ำ นะครับสองครับ เกียร์สองครับ เกียร์สาม ได้ครับสี่ครับ ลองดูนะครับ เนี่ยเกียร์ถอยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินหน้าใหม่นะครับ อยู่ข้างหน้าเลย อยู่ข้างหน้านู่น ดูนะครับ นี่นะครับคือที่ที่เราลุยก็คือเกียร์หนึ่งก็คือวิ่งเรื่อยๆนะครับแล้วก็เกียร์สองก็วิ่งได้แต่ถ้าเป็นท้ายมันหนักอ่ะไม่ใส่ขับสองก็วิ่งไหวครับแต่แบบเนี้ยท้ายมันเบามันก็จะกระโดดกระโดดฟรีๆทิ้งนะครับ โอเคขอบคุณครับผม